เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
9:09 น.นายกรัฐมนตรีขอบคุณชาวจะนะเดินทางกลับหลังพอใจมติครม.ชะลอโครงการย้ำให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใสตามหลักข้อกฎหมายทุกประการ 9:26 น.นายแพทย์ธีระวัฒน์ชี้โอไมครอนแปรผันผิดเพี้ยนแพร่กระจายได้จาก1ไปถึงเกือบ10คนหลบหนีจากกระบวนการต่อต้านภูมิคุ้มกันของมนุษย์ชมป้องกันการปะทุของสายพันธุ์ได้ดี 9:38 น.อัตราแลกเปลี่ยนธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อ 32.22 บาทขายออก 33.38 บาท ยูโรอยู่ที่ระดับ 37.77 บาท ต่อยูโร ปอนด์อยู่ที่ 44.88 บาท ต่อปอนด์ เงินหยวนของจีนอยู่ที่ 5.41 บาท ต่อหยวน ล่าสุด 9:51 น.สำนักงานประกันสังคมเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็ม 3 สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ผ่าน e-Service แล้ว เริ่มฉีดกลางเดือนมกราคมปี 2565
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup